มาตรา หนึ่งสี่สี่สาม ครับเป็นกรณีเหตุสำคัญแก่ชายคู่มั่นครับมาตรา หนึ่งสี่สี่สาม นะครับก็จะคู่กับมาตรา หนึ่งสี่สี่สอง นั่นเองนะครับหนึ่งสี่สี่สองเนี่ยเป็นกรณีเหตุสำคัญเกิดแก่หญิงคู่มั่นครับส่วนหนึ่งสี่สี่สามเนี่ยเป็นเรื่องของเหตุสำคัญเกิดแก่ชายคู่มั่นครับในมาตรา หนึ่งสี่สี่สาม ในกรณีมีเหตุสำคัญอันเกิดแก่ชายคู่มั่นทำให้หญิงไม่สมควรสมรสกับชายนั้นหญิงมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญามั่นได้โดยไม่ต้องคืนของมั่นให้แก่ชายครับส่วนมาตรา หนึ่งสี่สี่สี่ ครับเป็นกรณีเหตุบอกเลิกสัญญามั่นครับถ้าเหตุอันทำให้คู่มั่นบอกเลิกสัญญามั่นเป็นเพราะการกระทำชั่วอย่างร้ายแรงของคู่มั่นอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งได้กระทำภายหลังการมั่นคู่มั่นผู้กระทำชั่วอย่างร้ายแรงนั้นต้องรับผิดใช้ค่าทดแทนแก่คู่มั่นผู้ใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญามั่นเสมือนเป็นผู้ผิดสัญญามั่นครับ มาตรา หนึ่งสี่สี่สี่ ก็เป็นเรื่องของค่าทดแทนเพราะเหตุการกระทำชั่วอย่างร้ายแรงของคู่มั่นนะครับโดยเหตุที่จะทำให้บอกเลิกสัญญามั่นได้นะครับจะต้องเกิดจากการประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงของตัวคู่มั่นอีกฝ่ายนะครับและก็ต้องเป็นเหตุที่ได้กระทำภายหลังการมั่นเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหตุที่เกิดขึ้นก่อนการมั่นเนี่ยไม่สามารถจะนำมาอ้างเพื่อบอกเลิกสัญญามั่นได้ครับ ซึ่งคำว่ากระทำชั่วอย่างร้ายแรงเนี่ยต้องพิจารณาเป็นกรณีไปนะครับตัวอย่างเช่นมีการปล้นมีการฆ่าอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ครับก็ถือว่าเป็นการประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงต่อไปมาตรา หนึ่งสี่สี่แปด ครับเป็นเรื่องของเงื่อนไขในการสมรสครับการสมรสจะทำได้ต่อเมื่อชายและหญิงมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์แล้วแต่ในกรณีที่มีเหตุอันสมควรศาลอาจอนุญาตให้ทำการสมรสก่อนนั้นได้ครับมาตรา หนึ่งสี่สี่แปด นะครับถ้ามีการฝ่าฝืนเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยจะต้องตกเป็นโมฆียะครับตามมาตรา หนึ่งห้าศูนย์สาม นะครับต่อไปมาตรา หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง ครับเป็นกรณีคู่สมรสต้องไม่เป็นผู้รับบุตรบุญธรรมครับมาตรานี้ก็สั้นๆนะครับตรงตามหลักเลยก็คือผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรมเนี่ยจะสมรสกันไม่ได้ครับ ส่วนมาตรา หนึ่งสี่ห้าสอง เป็นเรื่องของการสมรสซ้อนครับชายหรือหญิงจะทำการสมรสในขณะที่ตนมีคู่สมรสอยู่ไม่ได้ครับมาตรา หนึ่งสี่ห้าสอง เนี่ยเป็นเนื้อความที่สั้นๆนะครับแต่สามารถจะตีความได้หลายอย่างเลยนะครับซึ่งการสมรสซ้อนตามมาตรานี้นะครับให้พิจารณาในขณะจดทะเบียนสมรสในครั้งหลังว่ามีคู่สมรสอยู่ก่อนหรือไม่นะครับหากมีการสมรสในครั้งหลังเนี่ยย่อมตกเป็นโมฆะครับแม้ต่อมาการสมรสในครั้งแรกเนี่ยจะได้มีการจดทะเบียนหย่ากันเนี่ยก็ไม่ทำให้การสมรสในครั้งหลังซึ่งเป็นโมฆะเนี่ยกลับกลายมาเป็นการสมรสที่ชอบด้วยกฎหมายด้วยครับหากมีการฝ่าฝืนตามมาตรานี้นะครับการสมรสในครั้งหลังย่อมตกเป็นโมฆะตามมาตรา หนึ่งสี่เก้าห้า ครับโดยไม่จำต้องมีคำพิพากษาของศาลแสดงว่าการสมรสที่ฝ่าฝืนนั้นตกเป็นโมฆะครับ